พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงกรณีการเตรียมชุมนุมของกลุ่มผู้ประกอบการขนส่งรถบรรทุกเพื่อกดดันรัฐบาลในเรื่องของราคาน้ำมันว่าเรื่องราคาพลังงานรัฐบาลต้องดูแลประชาชนทุกกลุ่มให้เกิดความสมดุลซึ่งรัฐบาลเข้าใจถึงความเดือดร้อนของประชาชนทุกกลุ่มแต่ด้วยสถานการณ์ในขณะนี้จึงต้องขอความร่วมมือเพื่อช่วยกันให้ผ่านพ้นสถานการณ์ไปให้ได้
รัฐบาลดูแลทุกกลุ่มไหมในเมื่อต้นทุนน้ำมันมันเป็นอย่างนี้รัฐบาลก็ใช้ทุกวิธีการในการที่จะดูแลให้ราคาไม่สูงเกินรัฐบาลก็ต้องทำอย่างนี้เรามีงบประมาณมากน้อยเพียงใดกลไกต่างประเทศเป็นยังไงต้องเข้าใจไม่ใช่ว่าเดือดร้อนเฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเดือดร้อนทุกกลุ่มนั่นแหละภาคการผลิตภาคการบริโภคภาคการขนส่งก็ต้องช่วยกันสถานการณ์ในวันนี้เป็นอย่างนี้อยู่รัฐบาลก็หลายมาตรการก็ทำมาอย่างต่อเนื่องเวลาติดตามสถานการณ์ต่างประเทศก็บ้างนะเปรียบเทียบเทียบเคียงกับหลายๆประเทศก็ดูด้วยแล้วกันก็เดือดร้อนทุกคน
ด้านนายกุลิศสมบัติสิริปลัดกระทรวงพลังงานกล่าวว่าได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานติดตามสถานการณ์ในส่วนที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดซึ่งที่ผ่านมากระทรวงพลังงานได้ใช้มาตรการต่างๆอย่างเต็มที่เพื่อลดผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประชาชนทั้งนี้จากสถานการณ์ราคาน้ำมันที่เพิ่มขึ้นกระทรวงพลังงานได้ตรึงราคาน้ำมันดีเซล B5 ไม่เกิน 30 บาทต่อลิตรเพื่อช่วยเหลือประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศปัจจุบันปริมาณการใช้มากกว่า 60 ล้านลิตรต่อวันใช้เงินกองทุนน้ำมันอุดหนุนถึงลิตรละ 3.79 บาทหากภาครัฐลดเหลือลิตรละ 25 บาทตามที่กลุ่มรถบรรทุกเรียกร้องต้องใช้เงินอุดหนุนถึง 17,000 ล้านบาทขณะที่การดูแลราคาก๊าซ LPG ติดลบถึง 24,000 ล้านบาทปัจจุบันตรึงราคาไว้ที่ 318 บาทต่อถังขนาด 15 กิโลกรัมหรือกิโลกรัมละ 15.59 บาท ซึ่งจะสิ้นสุดในวันที่ 31 มีนาคมนี้และจะปล่อยลอยตัวตามต้นทุนโลกตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2565 ส่วนจะตรึงราคาหรือจะขยายเวลาต่อไปหรือไม่ต้องพิจารณาอีกครั้ง
บริหารจัดการในส่วนที่เรารับผิดชอบคือกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงอย่างเต็มรูปแบบในเรื่องของการลดสัดส่วนต่างๆที่เราดูแลตรงนี้เนี่ยเต็มรูปแบบแต่ถ้าไม่ไหวจริงๆก็คงจะต้องมีการหารือกันเมื่อถึงเวลานั้น
ปลัดกระทรวงพลังงานยังกล่าวถึงกรณีที่มีม็อบรถบรรทุกจะเดินทางมากระทรวงพลังงานในวันนี้ว่าขอความเห็นใจเพราะภาครัฐดูแลอย่างเต็มที่แล้วและยังต้องบริหารจัดการด้านอื่นๆให้เหมาะสมในการดูแลค่าครองชีพประชาชน นภศร แก้วคำรายงาน